ครับผม สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดเคารพธงชาติวันนี้นะครับ พบกับผมนะครับ สิบเอกอธิอุดม เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:48 น.นะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวเคารพธงชาตินะครับ สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 นะครับผม ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ที่เราจะได้ร่วมกันเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเริ่มในการตัดต่อนะครับ คลิปรายการเปิดบ้านนักสะสมนะครับ ซึ่งได้ถ่ายทำไปแล้ว ตอนนี้เหลือการตัดต่ออย่างเดียวนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในวันที่ 5 เมษายน ซึ่งน่าจะตรงกับวันจันทร์หน้านะครับผม วันจันทร์หน้าผมจะไปถ่ายทำเปิดบ้านนักสะสมใน EP 5 นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับว่าจะเป็นใคร ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับผม บ้านพี่ใช้ธงขนาดอะไรครับ บ้านผมใช้ 80 คูณเมตร 20 บ้านพี่ใช้เบอร์ 18 ครับ เบอร์เมตร 80 ครับผม คูณ 2 น่าจะประมาณเมตร 80 คูณ 2 เมตร 20 นะครับ ที่เราจำได้ <coughs> ใช่ครับ เมตร 80 คูณ 2 เมตร 20 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรอเทียบเวลาเคารพธงชาติครับ ตอนนี้ก็ฟังเพลงก่อนสักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมไปเปิดวิทยุก่อน
การผ่านมายังล้นเทิดทูน ของไทย นักสู้พลานมวลศัตรูให้วอดวายไป เกิดแล้วทุกคนถึงคราวต้องตายตายทั้งทีควรไว้ลายให้เหมือนว่า เลือดเนื้อเรายังพลีเพื่อคงศักดิ์ศรีไทยนาเสียชีพดีกว่าให้ไทยเป็นข้าไพรี แข่งขันว่าใครได้พันถึกน้ำจะรึกความดีและงามไว้อย่างดี เกิดขวัญวีรชนเบื้องบนอนุสาวรีย์ภาคภูมิใจที่เขามีชื่อกองโลกา ผ้าไทยเรานี้ร่มเย็นสุขสีอยู่ชั่วตาปีมีเสรีอันเลอค่าทั่วแคว้นแดนอาณาราสุขามา นานรัน จะอยู่แห่งไหน พวกเราใช่ใคร ก็คือเลือดไทยจึงรักกันไว้คงมัน ต่างรักในพงพันครองสัมพันธ์มัน หนักหนา เขตแคว้นเราแสนประเทืองบ้านเมืองของเราเราต้องรักษา ป้องปก แผ่นพสุธาใครบุกมาแล้วเราสู้ศัตรูหน้าไหน ไม่เคยหวั่นไหวเพื่อความเป็นไทยถ้าแม้ใครมาโจม หากหานมาลองดูของเราสู้สู้ไม่หนี ผ้าไทยเรานี้ ร่มเย็นสุขสีอยู่ชั่วตาปีมีเสรีอันเลอค่า ทั่วแคว้นแดนอาณาราชสุขามา นานรันจะอยู่แห่งไหน พวกเราใช่ใคร ก็คือเลือดไทยจึงรักกันไว้คงมัน ต่างรักในพงพันครองสัมพันธ์มัน ดี ให้เขากล่าวขวัญลั่นไป เลือดไทยน้ำใจกล่าวแกร่งชะนี ยืนหยัด ขจัดไทยรีไม่หลีกหนีแม้ ความตายความนามเอาไว้เกิดมาเป็นไทยสู้จนขาดใจเลือดรักไทยมีคลอนลาย ศักดิ์ศรีไทยกำใจถึงตัวตายแต่ชื่อยัง ทหารบก ไม่เคยวิตกหวั่นกลัวแม้ตัวจะตาย
เป็นไทยต้องสู้ ปราบศัตรูผู้ร้าย ถึงตัวจะตายไม่เสียดายเพื่อไทยทั่วหน้า
ทหารอากาศ ไม่เคยนึกหวาดสิ่งใดแม้ภัยจะมา
ใครมาดูถูกเราก็ลูกทัพฟ้า ขอเอาชีวาของนภาข้ามฟ้าธานี
พวกเรา เหล่าทหารเรือ ขอพลีเลือดเนื้อเพื่อไทยไม่นายไม่หนี
สายน้ำและเลือด ดุจดังเลือดนาวี หากใครย่ำยีชีพพลีนาวีไม่ถอย
เราพ้องตำรวจ ต้องคอยเฝ้าตรวจทั่วไปพร้อมใจกันคอย
หากโจรไม่จบ มีความสงบเรียบร้อย ทุกตรอกซอกซอยเราคอยตรวจตราเหมือนว่า ทั้งสี่เหล่า จะยืนขอเฝ้าบ้านเมืองรุ่งเรืองงามตา ทุกคนรักชาติองค์กษัตริย์และศาสนา รักชาวประชาทหารไทยพร้อมใจชโย ทั้งสี่เหล่า จะยืนขอเฝ้าบ้านเมืองรุ่งเรืองงามตา ทุกคนรักชาติองค์กษัตริย์และศาสนา รักชาวประชาทหารไทยพร้อมใจชโยชโยชโย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกา
ครับ ตอนนี้เราก็เคารพธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ อ่านคอมเมนต์จากคุณผู้ชมหน่อยนะครับ เมื่อไหร่จะมีไลฟ์สดร้านอาทิตย์ธงไทยครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากสินค้า ยังคงค้นอยู่ครับ เพราะว่า เยอะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ธงชาติที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เป็นเสาที่ผมตั้งมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับผม ก็คือตั้งเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2554 นะครับผม แล้วก็ได้ย้ายออกไปหน้าบ้านเมื่อปี 2562 นะครับผม เนื่องจากผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับผม ก็เลยมีการย้ายไปหน้าบ้าน ครับ เพื่อวัน เวลาผมไม่อยู่ไม่มีใครดูแลเนี่ย ครัวโค่นกันนะครับที่บ้าน พอผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ยผมก็เลยได้มาดูแลต่อนะครับ ก็เลยย้ายมาหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเสานี้มีความสูงแต่เดิมเนี่ยมีความสูง 10 เมตรนะครับผม แต่ตอนนี้ตัดออกไปเมตรหนึ่งนะครับผม ก็เลยเหลือ 9 เมตรนะครับ ธงที่ผมใช้ก็เป็นขนาดเบอร์8เบอร์ 18 นะครับ ก็คือเมตร80คูณ2เมตร20นะครับ ตอนนี้ก็ปลิวสวยสวยงามครับ บ้านตอนนี้ลมแรงมากครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับผมที่ผมได้ฝากกับท่านผู้ชมไว้แล้วนะครับ ก็คือ วันที่ 25 พฤษภาคมครับ ต้องเลื่อนไปนิดนึงเพราะว่าวันนั้นผมไม่ว่างนะครับ วันที่ 25 เมษายนไม่ว่าง 25 พฤษภาคมเป็นวันที่ตั้งเสาธงนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามครับ ตั้งเสาธงใหม่นะครับผมความสูง 15 เมตรนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะมีการไลฟ์สด ไม่แน่อาจจะมีไลฟ์สดหรือไม่ก็ถ่ายทอดสด หรือไม่ก็ถ่ายเป็นคลิปเบื้องหลังนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้จะเห็นด้านข้างนะครับ อาจจะมีธงสีม่วงครับ ก็คือธงกรมสมเด็จพระเทพนะครับผม เนื่องจากวันที่ 2 เมษายนเป็น วันคล้ายวันประสูตินะครับผมของกรมสมเด็จพระเทพนะครับผม ก็เลยนำธง ตาสทครับ หรือพระตามาวิไทยสทนะครับผมขึ้นอีกเสาหนึ่ง นะครับธงสทที่เป็นเบอร์ 12 ครับ เมตร20คูณเมตร80นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือใช้ไมโครโฟนนะครับผม ไมโครโฟนขึ้นมาเพื่อให้เสียงชัดเจนขึ้นนะครับผมคุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงเพลงชาติได้ชัดเจน นะครับ เมื่อไหร่จะมีไลฟ์สดขายธงครับผมตอนนี้ยังไม่รู้ครับผมต้องรอนะครับ ไลฟ์สดขายธงนั้นเดี๋ยวผม อาจจะมีไม่วันสองวันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมขอไม่ การันตีครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะทักบอกอีกทีนะครับผม อาจจะไลฟ์สดวันสองวันนี้ก็ได้นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ครับก็พบกับรายการบอกเล่า90นะครับผม พูดเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเรานะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับอาจจะมาถกกันเรื่องธงก็ได้หรือเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ ครับ รายการเปิดล้อมมงคลเมื่อวานผมไม่ได้ไลฟ์สดรายการครับเนื่องจากผมต้องไปธุระนะครับผม ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามผมนะครับผม ช่วงนี้เพิ่งเบื่อกันนะครับเนื่องจากกล้องโทรศัพท์ผมเจ๊งนะครับ โทรศัพท์ผมต้องใช้รุ่นเก่าแทนนะครับยังไงก็ อาจจะถ่ายวิดีโอได้ไม่ชัดเจนหรืออาจจะ ช้ากว่าปกตินิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับทางช่อง แอดมิน Athip Channel นะครับผม ก็ต้องขอ จบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอในโอกาสหน้านะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเพลงก่อนจบรายการนะครับสวัสดีครับ ชมธงชาติไทยกันนะครับคุณผู้ชม
สิ่งที่พ้นมาเพียงถึงพอ เหมือนพึ่งบินวนสร้างรังนั้นเราทำความเพียงแสงแดงแรกเริ่มคิดนำทุกสิ่งฟังจำเหลือล้ำจำอยู่ ปัจจุบัน มากุฎกษัตริย์ฟุ้งเฟื่อง รุ่งเรืองเป็นที่เชิดชู สร้างสรรค์สถาบันตราตรู ทุกสิ่งงามรู้เด่นดี พวกเราได้รักษาสถาบันมัน ถึงตัวเรานั้นห่างกันนั้นแรงปี เราก็ยังมั่งสร้างแต่ผลดี เริ่มเกียรติทวีรักสีทั่วหน้า ให้นามมกุฎกษัตริย์ฟุ้งเฟื่อง ประเทืองไปทั่วทุกทาง เด่นงามวิไลตรึงตรา รักชาติศาสนากษัตริย์ไทย อยู่ในให้พ้องชนเขายกย่อง